สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติเพจที่ 2 ค่ะ อัปเดตข่าวสภาพอากาศกันในช่วงบ่ายของวันที่ 16 ตุลาคมสำหรับในวันนี้ค่ะ พื้นที่ที่ต้องระวังฝนมากที่สุดนะคะ ก็คือบริเวณภาคใต้และภาคเหนือค่ะ จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน ส่วนภาคเหนือ ฝนที่ตกเป็นอิทธิพลจากแนวลมพัดสอบค่ะโดยจากเรดาร์ล่าสุดค่ะ ช่วงบ่ายของวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ เวลาประมาณ 14 นาฬิกา ตอนนี้เริ่มมีฝนตกแล้วนะคะ ในพื้นที่ของภาคเหนือ ในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ แม่เสรียง ขุนยวม อำเภอเมืองก็ตกแล้วนะคะ เชียงใหม่ค่ะ แม่แจ่ม อำเภอเมือง แม่วาง ถึงฝั่งชัยปราการ พร้าว เชียงราย ปางห้วยไร่ บ้านโป่งนกค่ะ ก็มีฝนตกอยู่นะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดลำปางค่ะ อำเภอเมืองฝนก็ตกอยู่นะคะ บางพื้นที่ตกหนักค่ะ ลองแพร่ค่ะ วังชิ้น ฝนตกบางพื้นที่ค่ะ ส่วนทางพิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร อุตรดิตถ์ก็จะมีกลุ่มเล็กๆนะคะ กลุ่มเล็กๆน้อยมากๆของจังหวัดค่ะ ภาคกลางค่ะ ฝนยังน้อยอยู่นะคะ โดยเริ่มมีฝนตกทางกาญจนบุรีค่ะ ใกล้อำเภอเมืองมีฝนกลุ่มเล็กๆ สมุทรสาคร สมุทรสงครามมีฝนตกเล็กน้อยค่ะ ปทุมธานีกรุงเทพก็เริ่มมีฝนตกแล้วนะคะ นครสวรรค์ใกล้อำเภอเมืองเริ่มมีฝนค่ะ ภาคตะวันออกค่ะ ฝนยังน้อยอยู่นะคะ เริ่มมีตกแถวใกล้กับอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ อีสานวันนี้ฝนน่าจะน้อยลงกว่าเมื่อวานอีกนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ในส่วนของภาคใต้ค่ะ เป็นภาคที่มีฝนตกมากที่สุดนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายเริ่มมีฝนตกเล็กน้อยค่ะ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ก็เริ่มตกแล้วนะคะ แถวใกล้ปราณบุรีค่ะ ชุมพรเริ่มมีฝนตกค่ะ แถวมาบอมฤตแถวใกล้อำเภอเมืองค่ะ สุราษฎร์ธานีเริ่มมีตกมาจากทางด้านตะวันตกของจังหวัดนะคะ ใกล้กับฝั่งที่ติดกับระนองค่ะอำเภอพนมค่ะ ก็เริ่มมีฝนตกนะคะ พังงากระโปงอำเภอเมืองเริ่มมีฝนตกค่ะ ทับปุดก็มีฝนตกแล้วนะคะ บ่ายนี้ค่ะ รวมถึงกระบี่เขาพนม รวมถึงอีกหลายพื้นที่ของจังหวัดกระบี่ค่ะ เริ่มมีฝนตกนะคะ ทางฝั่งบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีค่ะ เวียงสะก็เริ่มมีฝนตกแล้วนะคะ มาถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ลานสกาอำเภอเมือง พรหมโลกค่ะ นาบอนทุ่งสงฝนตกแล้วนะคะ ตรังมีตกเล็กๆน้อยๆค่ะ พัทลุงก็เริ่มตกแล้วนะคะ อย่างเช่นแถวต้นไทรบ้านแหลมดินบางแก้วค่ะ จุดนี้ตกหนักอยู่เลยนะคะ ของนครศรีธรรมราชบ้านสาลาแก้ว บ้านลากชาย บ้านหนองบอนค่ะ ตกหนักเลยค่ะ มาทางพัทลุงรอยต่อสงขลาค่ะ ก็กำลังตกอยู่นะคะ บ้านขนุนบ้านโพ ควนเนียง หาดใหญ่ค่ะ พรุเพราะคลองใหญ่บ้านโพ ฝนตกอยู่บางพื้นที่ค่ะ สตูลมีตกบ้างเล็กน้อยค่ะ ตอนล่างลงมาค่ะ เทพาสงขลาตกอยู่นะคะ นาปรังตกอยู่บ้างค่ะ ปัตตานีใกล้อำเภอเมืองมีตกเล็กน้อยค่ะ โดยถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ ตอนนี้กลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกนะคะ พื้นที่ที่ฝนตกอยู่ตอนนี้ค่ะ รวมถึงภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลบ่ายถึงเย็นนี้อาจจะมีฝนนะคะภาคอีสานจะมีกลุ่มเมฆฝนทางด้านตะวันออกของภาคค่ะ ยังไม่ตกแต่ต้องระวังในช่วงบ่ายถึงเย็นนี้นะคะ นครพนมมุกดาหารอำนาจอุบลค่ะ ภาคใต้มีเมฆฝนปกคลุมทั่วทั้งภาคเลยค่ะฝนอาจจะไม่ได้ตกทุกอำเภอทุกตำบล แต่มีโอกาสตกได้บางพื้นที่ของทุกจังหวัดค่ะ ย้อนไปดูในช่วงเช้ามืดถึงช่วงเช้าวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ พื้นที่ที่มีฝนตกนะคะ เริ่มจากภาคเหนือค่ะ ช่วงเช้ามืดค่ะ ภาคเหนือฝนก็ตกหลายพื้นที่นะคะ ทั้งแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ค่ะ ช่วงตี 5ค่ะ ก็จะขยับไปทางด้านตะวันตกของภาค เชียงใหม่ ตากค่ะ แม่ฮ่องสอน สุโขทัย กำแพงเพชรค่ะ ฝนตกนะคะ ช่วงตี 5ค่ะ จากนั้นช่วง7โมงเช้าค่ะ ทางลำพูน ลำปางค่ะ ก็มีฝนตกด้วยนะคะ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ขยับไปเรื่อยๆค่ะ 11 นาฬิกาค่ะ มีฝนตกหนักในพื้นที่ของจังหวัดตาก ตอนล่างของลำปาง ลำพูนค่ะ แล้วก็ล่าสุดค่ะบ่าย 2ก็ตามที่มินแจ้งในต้นคลิปค่ะ ส่วนภาคกลางค่ะ ถ้าตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยคือฝนตกหนักมากนะคะ ในพื้นที่ของกาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม กรุงเทพ อุทัยธานีค่ะ ส่วนประมาณตี 3ค่ะ ก็จะเหลือฝนทางฝั่งกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ค่ะตี 5ค่ะ ก็เริ่มขยับไปทางด้านตะวันตกของภาคเรื่อยๆนะคะ7โมงเช้าฝนลดลงค่ะ เหลือทางฝั่งสุพรรณ อุทัยธานี กาญจนบุรี และล่าสุดค่ะ บ่าย 2ก็เริ่มมีฝนตกเข้ามาอีกรอบค่ะ ส่วนภาคตะวันออกค่ะ ถ้าตั้งแต่ช่วงเช้ามืดก็คือมีฝนตกในพื้นที่ของจังหวัดระยอง จันทบุรีค่ะตี 4ก็จะเข้ามาถึงแถวชลบุรี พัทยาค่ะ มีฝนตกหนักบางพื้นที่นะคะ ช่วง7โมงเช้าฝนลดลงค่ะ ไม่มีฝนเลยในส่วนของภาคตะวันออก แล้วก็บ่าย 2ก็เริ่มมีฝนตกทางจังหวัดตราดกับระยองค่ะ ในส่วนของภาคอีสานค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดมาเลยนะคะ มีกลุ่มฝนเล็กน้อยค่ะ ทางจังหวัดเลยค่ะ ในพื้นที่ของจังหวัดเลย ใกล้กับรอยต่อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็หายไปเลยค่ะ ตั้งแต่เช้ามืดมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีฝนเลยค่ะ ในส่วนของภาคใต้ค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะคะ ก็จะตกแถวเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ตอนบน แล้วก็ชายทะเลใกล้ชายฝั่งของภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ หลังจากนั้น8โมงเช้าก็มีบางพื้นที่ของฝั่งอันดามันเริ่มมีฝนตกนะคะ ช่วงนี้ภาคใต้มีลมจากทาง2ทิศค่ะ ภาคใต้ตอนบนจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนฝั่งอันดามันก็เป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ ในช่วงเที่ยงค่ะฝนก็เริ่มตกมากขึ้นทางภาคใต้ฝั่งอันดามัน แล้วก็เริ่มเข้ามาถึงฝั่งอ่าวไทย แล้วก็ล่าสุดบ่าย 2ก็อย่างที่มินแจ้งต้นคลิปค่ะ ฝนตกเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ เริ่มกระจายมากขึ้น บ่ายถึงเย็นนี้ระวังฝนกันด้วยค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องทางภาคใต้ค่ะ ส่วนแนวโน้มฝนจากแบบจำลองในช่วงบ่ายวันที่ 16 ตุลาคมนี้ค่ะ ที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนะคะ ก็คือบริเวณภาคเหนือค่ะ ที่ตกอยู่ตอนนี้นะคะ ภาคกลางด้านตะวันตกภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้เกือบทุกจังหวัดภาคตะวันออกฝนน้อยมากค่ะ อาจจะมีแถวจันทบุรีตราดอีสานก็จะเป็นด้านที่มีเมฆอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ก็คืออุบลศรีสะเกษอำนาจเจริญค่ะ โดยในช่วงเย็นฝนจะลดน้อยลงนะคะ แต่ยังมีอยู่ทางภาคเหนือ ฝั่งเชียงใหม่เชียงราย แม่ฮ่องสอนตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรภาคกลางก็จะเป็นด้านตะวันตกค่ะกาญจนบุรีราชบุรี ทางตอนล่าง ภาคใต้ฝนลดลง แต่ทางภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสอาจจะยังมีฝนตกอยู่บางพื้นที่ของจังหวัดค่ะ ส่วนในช่วงค่ำฝนก็จะลดลงอีกค่ะ คลิปนี้สรุปข่าวกันสั้นๆนะคะ อัปเดตช่วงบ่ายวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจที่ 2 ของข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติไว้ด้วยนะคะ แอดมินจะลงเป็นคลิปข่าวสั้นๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ